มึงแน่ใจได้ไงวะเนี่ยลูกกูวะมึงเอาที่ไหนมาแน่ใจมึงพูดมาดิ ฮะ มึงมั่นใจเหรอ
ติ๊บ กูท้องว่ะ แต่กูจะไปเอาเด็กออกนะ
ฮะมึงว่าไงนะ ทำไมวะนุ่น
กูไม่พร้อมอ่ะไม่ เรานี่แหละไม่พร้อมมึงไม่เห็นอะไรเหรอติ๊บ
ไม่พร้อมเหี้ยอะไรกูทำกูเลี้ยงได้เว้ย มึงแน่ใจได้ไงว่ามึงท้องมึงตรวจไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งเดียว
โถ่ไอ้ผีมึงตรวจไปครั้งเดียวมึงคิดว่าท้องพรุ่งนี้มึงค่อยตรวจใหม่ก็ได้เว้ยไม่เป็นไร แต่ต่อให้มึงท้องนะเว้ยกูรับผิดชอบมึงเอง ไม่เป็นไรนะเว้ย กูทำกูเลี้ยงเองได้เว้ย มึงไม่ต้องห่วงเรื่องลูกกูรับผิดชอบมึงแน่ ทั้งลูกทั้งมึงอะ แต่กูขอแค่อย่างเดียวนะ อย่าให้กูรู้ว่ามึงไปเอาเด็กออกนะ
ไอ้เหี้ยตีฟมานั่งทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์มานั่งดูรูปเมียไอ้เหี้ยรักมากเนี่ย
เอ้ยกิจ นุ่นท้องว่ะ
อะ ไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็ต้องฉลองนี่จางตีฟ
ฉลองเหี้ยอะไรล่ะ
เหี้ยแต่เมียมึงท้องอ่ะ มึงก็ยังเอาคนอื่นได้เว้ย
กูเลิกหมดแล้วว่ะเพื่อน คือกูอยากเป็นผัวที่ดีของเมียกูกูอยากเป็นพ่อที่ดีของลูกกู กูอยากทำงานทำมาหากินให้ครอบครัวกูดีที่สุดเท่าที่กูจะทำได้เว้ยเหี้ย
เออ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 กูเข้าใจไปเพื่อนรออยู่ไป
ครั้งที่แล้วที่เราไปไลฟ์กันอ่ะคนไลค์คนแชร์โคตรเยอะ
เชี่ย
รอบนี้กูขอมันมันแบบครั้งก่อนนะเพื่อน
มันจะเท่าครั้งก่อนได้ไงวะ ไปครั้งเนี้ยมันก็ต้องสุดกว่าครั้งก่อนดิวะเพื่อน
ต้องงี้ดิวะ
เฮ้ยเหี้ยแต่กูว่านะเว้ยถ้าพวกเราถ่ายติดดินได้อะกูว่าคลิปเราแม่งปังแน่
แล้วมึงมีวิธีเหรอ
แชร์กูเขาเคยสอนไว้เว้ยเขาว่าอัลเลาะห์สร้างยินมาจากส่วนที่ดำมืดของเปลวไฟที่ไม่มีควันเว้ย ไม่แน่ถ้าพวกมึงสวดดูอาเรียกยินน่ะ พวกมึงอ่ะอาจจะเจอยินจริงๆก็ได้นะเว้ย
เออดีเต๊บ งั้นเดี๋ยวพอมึงถึงที่นะเว้ย ดูอาเรียกเลยคลิปแม่งจะได้ขำๆด้วยวะเพื่อน
เอ๋ยเชี่ยคลิปนี้มีจานตีมาดูอาให้เลยวะ ดูอาไอ้สัส
งั้นรอเฮียอะไรอ่ะไปดิป้า
ไปไป
ไป
ยินเนี่ยหรือคน ต่างศาสนาก็จะเรียกว่าผี มันจะมาอยู่กับความดำมืดในจิตใจเราแล้วก็ยินจะมาผสมผสานกับตัวเราที่ทำไม่ดี
เฮ้ยมาแล้วเว้ยตามคำของวัยรุ่นทั้งหลาย
ตอนนี้ กูก็อยู่กันที่บ้านจีริมคลองเรียบร้อยแล้ว
แม่งพูดได้สัตว์
แต่ก่อนจะเข้าไปนะ กูจะให้จานตีฟเนี่ยดูอาเรียกยินไหมพุ่งได้ดูกันก่อนเว้ย
กูใช้สมาธิพวกมึงรอดูเลย
ตีบ เชี่ย คำเหี้ย
ลมเพลมพัด ด้วยอำนาจแห่งดูอานี้ ไม่ว่าจะเป็นยินดีหรือยินร้าย ขอให้จงปรากฏ ขอให้จงปรากฏ ขอให้จงปรากฏ
ของจริงสับเหี้ย
โอ้ย เชี่ย สยองจัด เฮ้ยเครื่องเส้น เอาดิแดกฮะ ชี้เชี่ยไก่ดำด้วยไอ้เหี้ย ไอ้มึงเอากลับบ้านไปไอ้เหี้ยเนี่ย อุ้ยชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันน่ะ
มึงจะป๊อตทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย
ตุ๊กตาหัวขาด
โอ้โห
ตกใจว่ะ
เดี๋ยวกูเจอ
ทุกคนบรรยากาศ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นสองกันแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศนี่น่ากลัวสัสๆเลยว่ะ โอ้ยเชี่ย โอ้ย ไม่เห็นมีเชี่ยอะไรเลยวะไป ลงแบงค์ล่างดีกว่าเพื่อน
ไม่เห็นมีเชี่ยอะไรเลยวะ เซ็งชิบหายเหี้ย หาย จะมีเหี้ยอะไร
เฮ้ย กูว่าลืมแม่งเลยดีกว่าเพื่อนเฮ้ยเอาเลย
เอาดิเหี้ย ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย ไอ้ติ๊บ ไอ้ติ๊บ
มึงบอกให้กูเก็บเอาไว้ แต่มึงไม่ลุกขึ้นมาดูแลนะไอ้ติ๊บ ไอ้เหี้ยติ๊บมึงจะทิ้งกูอย่างนี้จริงเหรอวะ
ได้จ้ะเดี๋ยวฉันจะไปรับที่สถานี ได้จ้ะ มาจ้ะเดี๋ยวตอนเย็นแชร์มาช่วยนะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين แล้วตะรวุนนันยะฮิมาซุมมาลาตรวุนไอนันยะฮิมาซุมมาตรวุนยะอุมัยดินอันินอิมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมกุลอาอูซุบินนาสมาลิกินนาสอิลาฮินนาสมินชัรริลวะสวาซิล กุลอาอูซุบินนาสมาลิกินนาสอิลาฮินนาสมินชัรริลวะสวาซิลอัลลซียุวะสวิสุฟีซุดูรินนาสมินัลจินนะติวันนาส กุลอาอูซุบินนาสอิลาฮินมินชัรริลวะสวาซิลอัลลซียุวะสวิสุฟีซุดูรินนาสมินชัรริลจินนะติวันนาส
รอ ไปกันหมด แต่เป็นแค่กับมึงไอ้ติ๊บ
สักพักก็คงจะค่อยยังชั่ว
มั่นใจเหรอ บอกกูดิ ฮะ มั่นใจจริงเหรอวะ แม่เหี้ยสัตว์
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น ไม่เป็นไรแล้ว เขาอยู่ตรงนี้แล้ว
ยามอาทิตย์ดับแสงลง เสียงลมแว่วแผ่วลอยมากับเสียงเพลง ไร้ร่องรอยต้นเสียงครวญชวนวังเวง พาวาดเกรงเพลงวิญญาณผ่านผวา เหมือนดังว่าอยู่รอบกาย ภายใต้ความเงียบงันมันสุดทรมาน เสียงเยือกเย็นหวังสิ่งใดใหญ่ต้องการ หลอกหลอนกันกระตุกขวัญให้หวาดกลัว